สวัสดีค่ะนายคุริศ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันวันนี้มาสวนด้วยค่ะ มาเก็บผักไปกินที่สระแก้วค่ะ อันนี้คือสวนน้องสาวค่ะ ได้แตงเต็มกระตาเลยค่ะ พี่น้องแล้วก็ได้บักกอ บักกอบัก โอ้หลายอย่างโพดค่ะ คุณฤทธิ์เราค่อยมาเอาใหม่เหรอ ไป คำแล้ว ออกไหนอะ
มาจอดตรงนี้
แล้วมะกอเหรอ
เดี๋ยวไปเอา
เนอะ นี่ค่ะต้นหอม เก็บไปสิแล้วรถ มันค่อยพอไงพี่น้อง อึบ ไป ปึ๊บ ไปค่ะพี่น้อง กลับบ้านเฮามันค่ำแล้ว เสียงนกร้อง รีดริงเรไร ได้บักกอหลายแล้วค่ะ หลายอย่างหลายแนว ค่ำแล้ว ออกมาค่ำพด นี่ค่ะ ปั๊บ อันนี้ก็บักโกอันนี้ก็ผัก ผักคุ้มค่ะนี่ อันนี้ก็ ฮะ อ่ะ
เดี๋ยวมาไว้ตรงนี้ก่อนให้เธอนั่ง
อะไร
ถึงพัก
อึ๊บ
เที่ยวก่อน
อึ๊บ เข้าเลย
ท้องหนักมันก็
เราจะไปหมดไหมล่ะ
ไม่หมดไม่หมดแล้ว
รถทุกผักด้วยค่ะพี่น้อง
ไอ้ซาเล้งเนี่ยไม่ห่วงเลยที่มาที่ห่วงพิกอัพจะกลับนน ห่วงปิกอัพจะกลับนนมันจะหมดนะ
เอาใส่เอาใส่เอาใส่ เอาใส่ เราไปเก็บพริกอีกไหม
โอ้ยไม่เห็นแล้ว
ฮะ พริกกับมะเขือพวงไปไหม
เอาแล้ว
ที่เราเหลือไว้อ่ะ ไม่ไปเหรอ เหรอ เต็มเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเอาผักชีกับต้นหอมก่อน เดี๋ยวไปเอาผักชีก่อน ผักชีหอมพี่น้อง มาเอาผักชีหอมก่อน ปั๊บ เด็ดเอาก่อน ป๊าด บักหอมป้อม ป๊าดงามได้งามดีนะ ค่ะ งาม เด็ดไปกิน เก็บผักมือเดียวพี่น้องเอ้ย เก็บผักสีไปกินก่อน แต่หอมแต่ใส่ หอมบอกพี่น้อง นี่ค่ะ ผักชี ผักหอมป้อม ปาดหอม นี่ค่ะ กุมพันเก็บผักก่อนสิ ผักหอมชีผักป้อม เอาผักพี่สาวจากต้นสองต้นกัน นี่ค่ะ เอาสามต้น ปั๊บ ปั๊บ นี่ค่ะ ได้แล้ว ต้นหอมผักชีพี่สาว ถอนเอาเลยค่ะ พี่ฤทธิ์ ได้แล้วค่ะผักอะ พี่ฤทธิ์ ไป หาอะไรใส่หน่อย พาวินีมีที่ใส่ไหม ตะกร้าอะไร คอตะกร้าเนี่ย โอเค ปึ๊บ ทำแล้ว
อันนี้ใบมะกรูดไหมครับไม่มี
เอาพี่ฤทธิ์เอา เดี๋ยวอุ๊ดจะเก็บ
ไอ้ต้นนี้ไม่ใช่เหรอ
เอาถือให้อุ๊ดหน่อยอุ๊ดจะเก็บ
เก็บอะไร
เก็บผัก
มองเห็นเหรอ
เห็น ผักแข้งนี่ไง ไปเลยไปเลยไปไป ได้จะกระจาดมาแล้วไป เก็บมะเขือ
ไปทางไหน
ไปต้นผักแข้งที่เราเบิ้งไว้เมื่อวานเนี่ย บอกอันนี้แหละพี่ฤทธิ์ ยังไม่สุก
ดูกระหลำเนี่ย
ฮะ
กระหลำกำลังงาม
ไปเอามะเขือพวงใช่ไหม
ใช่มา หวงพี่น้อง นี่ ที่เบิ้งไว้เมื่อวานเนี่ยค่ะ โอ้ งาม เอาไปแกงด้วยค่ะ เอาไปแกง แกงพะแนง หอมน้ำพริกกะปิ โอ้ย
นี่นะ จ้ะ
คำเลยพี่น้อง ไหน
นี่
ไหน ที่เราเห็นไว้เมื่อวานนะ นี่ ได้มาเก็บเอลิ ปึ๊บ หวงบางอย่างนี้เลย อันนี้ก็ได้ธาตุอาหารอุดมสมบูรณ์ด้วยนะ ว้า
เจ้าทางนี้
ครับไหน
นี่นะมุมนี้
มุมไหน นี่เหรอ
เออ
คำแล้ว มาคำพดนะฮะ หลายภารกิจเป็นที่ละ หมดยัง
หมดแล้ว
ไป
ข้างบน
อีกต้นนึงอยู่ไหนนะไป ไปทางไวโรด ไปเอาบักตั้งโอ ไปหมดแล้วปะ ไป พอแล้ว ปึ๊บ ไปหาวิโรจน์หน่อยนะ
ไปไทยกระหลำอย่างสวย เละเด้อ
สวัสดีครับ
เละนะทางเนี้ย
สวัสดีครับก่อนที่รถน้ำหักหน่อยสวัสดีครับก่อน
ระวังลื่นเด้อ
คุณฤทธิ์สวัสดีครับ
ลื่นนะลื่นเด้อจะอุด
ฮะ
มันแฉะ
เดี๋ยว อ้าว มาถึงสวนผักแล้วค่ะมาถึงสวนผักคุณป้าดอกล่ามกระหล่ำกำลังงามค่ะพี่น้องเนี่ย กำลังงามเลย
โน้นข้างหน้านู่นสวย
ข้างหน้าสวยมา เก็บพริกค่ะ เก็บพริกไปตำแจ่ว โอ้ยคำเห็นบ่พี่ฤทธิ์เห็นบ่
ไม่เห็นหรอก
ฮะ
ไม่เห็น
ไม่เห็น
เออ
ตายแล้ว นี่ค่ะกระหล่ำ กำลังงามเลย นี่ค่ะ ไป คำแล้วค่ะพี่น้อง เอาผักตั้งโอ ตั้งโอไปกินกันนะ
ยังมีน้ำอยู่ รถอยู่เลยรถ
ฮะ
มันมืดแล้วไม่ใช่เหรอ
รถตอนเช้า
พี่เดชถ่ายครูวิโรจน์ไปด้วย
เออก็ไปด้วยกันนี่แหละ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
คุณครูวิโรจน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับอันนี้ก็หลานเขย
ร้านเขย ครอบครัวเดียวกันนี่แหละ อ๋อ พอแล้วปะ ได้หลายอย่างแล้วมือเนี่ย สวนผักพี่สาวค่ะพี่น้อง ไปพอแล้วพูดอะโอ้ผักตั้งโอต้นหอม มะเขือแข้งมะเขือพวงไปไปไปกลับบ้านแล้วเขาทำแล้ว ทำหลายทำหลายมือ มาทำพดเนาะ
ลุงก็มาแล้วบ่ ไปทางไหน
นั่งในรถ
นะ
นั่งในรถ
คุณก็เห็นเครื่องเก็บผักแล้วพี่น้อง คุณพันมาทำพด โอ้เก็บพริกแกงน้อยดู พริกไปตำแก้ว มาค่ำพด ไปหลายหมองเนาะ ถ้าที่ไปสวนอ้อยสวนอย่างอีก ก็เลยค่ำพี่น้อง อยากได้อยู่ผักอะ พริกอันนี้ก็หอมหอมเด้ เอาไปตำส้มแซ่บคักแซ่บว่า แต่ว่าบ่ได้มานั่งเก็บไว้ พี่สาวน้องสาวเพิ่นก็ยาก
ไปมืดแล้ว
คำเนาะพี่เนาะ
ต้นต้นนั้นน่ะ
ต้นไหน
ข้างหน้าน่ะ
หน้าไหน
นั่นใกล้ๆกัน
ไหน
นี่แหละ
เนี่ย
มืดแล้ว
เรามาค่ำเกินน่ะ เราก็เลยมืด ปะ
ปิดคลิปเลยมืดแล้วมองไม่เห็นละ
ปะปะปะ เห็นไหม
เดี๋ยว
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณ FC ทุกท่าน เห็นไหม มืด
มองไม่เห็นแฟลชเลยว่าจะใช้แฟลชแว่นพี่อยู่ไหนไม่รู้เนี่ย
เอาเลยเอาเลย
แว่นพี่หายแล้วเนี่ย
ฮะ
แว่นพี่หายแล้วอ่ะ
เอา ขอบคุณมากนะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ